วัทนที่8มีนาคมพศ2565นายประเชิญสมองดีนายอำเภอบ้านห้องเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาณนะวัดดอยหลังถ้ำหมู่ที่6ตำบลสีเตี้ยอำเภอบ้านห้องจังหวัดลำพูนพร้อมโดยจิตอาสาพระราชทานอำเภอบ้านห้องจำนวน50คนเข้าร่วมกิจกรรม เมื่อวันที่16มีนาคมพศ2565นายชวลิตกาวิเนตตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านศรีเจริญหมู่ที่6ตำบลศรีเตี้ยอำเภอบรรหงจังหวัดลำพูนนำประชาชนจิตอาสาพระราชทานอำเภอบรรหงได้ร่วมกันดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้านชุมชนณบริเวณสารากลางหมู่บ้านหมู่ที่6ตำบลศรีเตี้ย เมื่อวันที่16มีนาคมพศ2565ในเริงศัก์จำปาทองตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านสีเตี้ยหมู่ที่3ตำบลสีเตี้ยอำเภอบ้านห้องจังหวัดลำพูนนำประชาชนกินอาสาพระราชทานอำเภอบ้านห้องจังหวัดลำพูนได้ร่วมกันดำเนินกิจกรรมกินอาสาพัฒนาหมู่บ้านชุมชนโดยการกำจัดลูกน้ำยุงลายณบริเวณภายในหมู่บ้านหมู่ที่3ตำบลสีเตี้ย เมื่อวันที่16มีนาคมพศ2565ในประเชิญสมองดีในอำเภอบันห้องได้มอบหมายให้ในพรัญยูมักสุขประลัดอำเภอเป็นประธานเปิดกิจกรรมกินอาสาพัฒนาณป่าหลังเทศบาลตำบลบรนห้องหลังเก่าหมู่ที่7ตำบลบรนห้องอำเภอบัรห้องจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยประชาชนกินอาสาพระราชทานอำเภอบรรองจำนวน80คนเข้าร่วมกิจกรรม เมื่อวันที่18มี 25, 65, นาคมพศ2565นายทองสายกันทิยะตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านแห่แพ่งหมู่ที่12ตำบลบรรฮ่องอำเภอบรรฮ่องจังหวัดลำพูนนำประชาชนจิตอาสาปรชทานอำเภอบรรฮ่งจังหวัดลำพูนร,ร่วมกันดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้านคนจนโดยการพัฒนาท,ทำความสะอาดภายในหมู่บ้าน ณหมู่ที่12ตำบลบรโฮงเมื่อวันที่26มีนาคมพศ2565นายประเชิญสมองดีในอำเภอบนโฮงเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมทำแนวกันไฟณนะปัดดอยหลังถ้ำหมู่ที่6ตำบลสีเต้ออเออาอำเภอบนโฮงจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยประชาชนจิตอาสาไปพิบัติอำเภอบนโฮงจำนวน80คนเข้าร่วมกิจกรรม เมื่อวันที่30มีนาคมพศ2565นายประเชิญสมองดีแอนมเภอบันห้องเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจินาสาพัฒนาณถ้ำหลวงผาเวียงหมู่ที่สองตำบลประปวมอำเภอบันห้องจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยประชาชนจินาสาพระราชทานในอเภอบันห้องจำนวน50คนเข้าร่วมกิจกรรม